ซึ่งขั้นตอนในการไปศาลนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกเลย เราจะต้องรู้แล้วว่าเป็นศาลของที่ไหน ซึ่งก็จะมีระบุให้เพื่อนๆทราบตรงหน้าหมายเรียกค่ะ มุมขวาบนสุดของกระดาษจะระบุเลยว่าเป็นศาลของที่ไหน พอเพื่อนๆรู้แล้วว่าศาลที่ไหนใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเพื่อนๆก็จะต้องเตรียมตัวไปศาลและอันดับแรกเลยเวลาไปศาลปุ๊บเอกสารที่เพื่อนๆได้รับถือไปศาลด้วยค่ะ แล้วก็บัตรประชาชน เวลาเพื่อนๆไปศาลนะคะ ด่านแรกที่เพื่อนๆจะเจอก็คือพี่เจ้าหน้าที่รปภหน้าศาลค่ะ คือเขาจะต้องมีการตรวจคัดกรองก่อนที่เพื่อนๆจะผ่านเข้าไปในศาลพอเพื่อนๆผ่านจุดคัดกรองของพี่เจ้าหน้าที่รปภไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เพื่อนๆจะต้องมารู้แล้วว่าเราจะต้องไปที่บัลลังก์หรือที่เรียกว่าห้องพิจารณาคดีนะคะ ทีนี้เพื่อนๆจะรู้ได้อย่างไรว่าคดีของเพื่อนๆอยู่ในห้องพิจารณาคดีที่เท่าไหร่ เพื่อนๆจะต้องไปดูที่ตารางนัดความประจำวันนะคะ ซึ่งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใบลอย มันจะมีติดอยู่ตรงบอร์ดประจำศาลนะคะ ว่าวันนี้ช่วงเช้ามีคดีอะไรบ้าง อยู่ที่บัลลังก์ไหน คู่ความชื่ออะไร เลขคดีเท่าไหร่แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าช่วงบ่ายมีคดีอะไรบ้างค่ะ พอเพื่อนๆรู้ว่าคดีของเพื่อนๆอยู่ที่บัลลังก์ไหนเพื่อนๆก็เดินตรงไปที่ตรงนั้นเลยค่ะ ทีนี้ถามว่าไปถึงแล้วคือรออยู่ข้างหน้าห้องได้ไหมไม่ได้นะคะ จะต้องเปิดประตูเข้าไปในห้อง ซึ่งก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์นะคะ นั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีนั้น ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะรับเรื่องของเพื่อนๆนั่นแหละค่ะว่า วันนี้เพื่อนๆมาคดีอะไรมาติดต่ออะไร เป็นฝ่ายโจทก์หรือจำเลยจะต้องแจ้งให้เขาทราบว่าเรามาถึงศาลแล้วนะ พอเพื่อนๆติดต่อพี่เจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ว่าเรามาแล้วเรามาคดีนี้ขั้นตอนต่อไปค่ะ